ทาดา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่จอยจะมาทำการเห่อแกะกล่องนั่นเองนะคะ คือสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่จอยพาไปช็อปงานเซลล์ส่งท้ายปีใช่ไหมก็จริงๆคลิปที่พี่จอยทำเนี่ยจะเป็นของทาง Moppet Brand Name นั่นเองนะคะ แต่ว่าวันก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่จอยได้ไปอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานของทาง เอส เอฟ Brand Name นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปที่ไปช็อปของ เอส เอฟ นะคะ ก็ให้เข้าไปดูคลิปของพี่อ้ำเบเลซ่านะคะ ส่วน Moppet เนี่ยก็จะอยู่ในช่องของพี่จอยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งจากที่ไปงานมานะคะพี่จอยก็ได้มาทั้งสองงานเลยงานละหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องส้มเข้มกันก่อน นั่นก็คือ Hermes นั่นเองนะคะ ซึ่ง Hermes อันนี้ได้มาจากงานของทาง เอส เอฟ Brand Name นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ คิดว่าหลายคนก็คงรู้แล้วแหละ เพราะว่าวันนั้นอ่ะพอพี่จอยช็อปเสร็จก็เอามาใส่แล้วก็ถ่ายรูปเลยนะคะ เพราะว่าเห่อมากนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในจะเป็นอะไรนะจ๊ะ ทาดา นี่เลยค่ะ นั่นก็คือเข็มขัดนั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะพี่จอยอยากได้เข็มขัด Hermes มาสักพักหนึ่งแล้ว เส้นที่พี่จอยมีอยู่เนี่ยมันจะเป็นไซส์เล็ก คือไซส์มันจะไม่ใหญ่เท่าอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งเราอ่ะมีความรู้สึกว่า Hermes เนี่ยสีดำของเขาก็สวย คือหนังดำแล้วก็ตัดกับอะไหล่ทอง ซึ่งอะไหล่ของเขาอ่ะสังเกตดูว่ามันจะมีความทองแบบทองมาก ทองวิ้งสวยมาก แล้วมันเป็นอะไรที่แบบตัดกับสีดำ ก็เลยอยากได้เข็มขัดที่เป็นแบบสีดำแล้วก็อะไหล่ทองนึกออกปะ ก็มาเจอที่งานนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ลดราคาแล้วก็ซื้อเลยละกันนะจ๊ะ คืออันนี้เนี่ยจะเป็นมือสอง แต่ว่าเอ่อเขาเขียนไว้ในรายละเอียดนะคะว่าเป็นของปี สองพันสิบเก้า นั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า สามสิบสอง เอ็ม เอ็ม เอช นะคะ ซึ่งพี่จอยคิดว่า สามสิบสอง เนี่ยน่าจะเป็นนิ้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเซนเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ก็คือเอวพี่จอย จริงๆเอวพี่จอยอาจจะใส่ไซส์ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่พอมันมาเป็น แปดสิบห้า เนี่ยถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ เนื่องจากว่าเจ้าของคนเก่าเขาเอาไปเจาะรูมาค่ะทุกคนเห็นปะ คือมันจะมีรูเยอะมาก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพี่จอยคิดว่า Hermes เขาน่าจะเจาะมาให้แค่สามรูมั้ง สามสี่รูน้อยมาก แล้วก็อันนี้เขาเจาะเข้ามาถึงนี่เลย แล้วพอพี่จอยเอามาใส่เนี่ยปรากฏว่าพอดีเอวตัวเองเป๊ะเลยนะคะ ก็เลยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ซื้อเลย ถามว่าเข็มขัดของ Hermes เนี่ย พอมันเป็นเส้นที่ยาวมากๆแล้วเนี่ยคือเราสามารถใส่ได้ไหมต้องบอกว่าใส่ได้เพราะว่าเวลาใส่เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องเจาะรูแบบนี้ใช่ไหมทุกคนพอเจาะปึ๊กเข้าไปแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าสายที่มันซ้อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเห็นปะคือมันจะซ้อนอยู่ข้างในมันจะไม่ได้ออกมาอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยนึกออกปะ ถ้าเกิดว่ามันออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้มันก็อาจจะใส่ยากนิดนึงนะคะแต่พอสายมันเข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้ปุ๊บพอใส่เนี่ยมันจะซ่อนเอ่อตัวที่แบบตัวที่มันเกินออกมาเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถใส่ได้นะคะใส่ได้แบบสบายเลยแล้วก็มันคือความฉลาดของทาง Hermes ลืมบอกไปว่าหนังที่พี่จอยได้มาฝั่งที่เป็นสีดำจริงๆมันเป็น reversible นะคะคือใส่ได้สองฝั่งฝั่งที่เป็นสีดำอันนี้จะเป็น เป็นหนัง box leather ซึ่งหนัง box เนี่ยเป็นหนังที่พี่จอยชอบที่สุดของ Hermes นะคะเพราะว่ามันจะมีความเงา มันจะเป็นหนังเรียบแล้วก็มีความเงาแต่ว่าข้อเสียคือมันจะ เอ่อเป็นรอยง่ายนิดหนึ่งนะคะสีของเขาเนี่ยเขาเขียนไว้ตรงข้างกล่องเขียนว่าสีนัวที่แปลว่าสีดำนั่นเองนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเทาซึ่งเราสามารถกลับเอ่อหัวเข็มขัดมาใส่ฝั่งสีเทาได้เหมือนกันนะคะสีนี้ชื่อว่าสีอีแตงนะคะหรือว่า อีแทนเขาไม่ได้บอกไซส์แต่คิดว่ามันจะเป็นไซส์ของผู้ชายอะค่ะเพราะว่าเอ่อเส้นที่พี่จอยมีมันจะมันจะเป็นไซส์ผู้หญิงนะคะแต่ว่าเส้นนี้น่าจะเป็นของผู้ชายซึ่งราคาในช็อปเนี่ยพี่จอยไม่มั่นใจว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ขอเดาว่าน่าจะ สองหมื่น ปลายๆน่าจะเกือบเกือบ สามหมื่น เพราะว่าเวลาซื้อเนี่ยเขาจะต้องขายแยกระหว่างตัวสายนะคะแล้วก็หัวตรงนี้จะต้องจ่ายสองชิ้นนะคะเอ่อราคาน่าจะเกือบเกือบ สามหมื่น เนาะแล้วก็ราคาที่พี่จอยไปได้มาจากงานเซลล์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะก็คือเกือบเกือบ สองหมื่น เนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มนะเพราะมีความรู้สึกว่าประหยัดไปตั้งแบบหลายพันน่าจะเกือบเกือบหมื่นด้วยซ้ำเนาะข้างในตรงนี้นะคะเขาก็จะมีถุงผ้ามาให้อย่างที่พี่จอยบอกว่าเอ่อเวลาที่ซื้อเนี่ยมันจะต้องซื้อแยกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ถุงใหญ่มาแบบนี้แล้วก็มีถุงเล็กแบบนี้สำหรับใส่หัวเข็มขัดนั่นเองนะคะถุงผ้า Hermes สวยมากเห็นปะ สวยงามนะคะดูดีแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาเป็นแบบเป็นใบเสร็จของทาง เอส เอฟ Brand Name นะคะจะไม่ได้เป็นใบเสร็จของ Hermes นะคะโอเคค่ะเรามากันที่กล่องใหญ่กันบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นของ Louis Vuitton นั่นเองนะคะซึ่งกล่องนี้เนี่ยพี่จอยไปได้มาจากงานเอ่อ Moped Brand Name นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่า ทาดานี่เลยนะคะพอเปิดออกมาเราก็จะเจอกับน้องหน้าคว่ำแล้วนะคะน้องอยู่ในถุงผ้าแบบนี้นะคะอุ้ยเห็นแล้วว่าก็จริงๆน่าจะเห็นตั้งแต่ intro ต้นคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จอยให้ดูก่อนเขาก็จะมีอันนี้คือเหมือนใหม่เลยนะคะอันนี้พี่จอยเช็คละเขาออกช็อปมาช่วงประมาณ เอ่อเดือนเดือนแปดปีสองพันสิบเก้านะคะใหม่เลยเพราะว่าจริงๆรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ออกในปีสองพันยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ออกช็อปมาปีสองพันยี่สิบเดือนแปดเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่มาใหม่มาในปีปีสองพันยี่สิบนี้เลยนะคะโอเคข้างในตรงนี้นะคะก็จะมี เป็น care card booklet นะคะต่างๆแล้วก็มีริบบิ้นมาให้ด้วยนะจ๊ะเป็นแบบว่าเป็นรายละเอียดของ Louis Vuitton แล้วก็มีใบเสร็จมาให้ด้วยนะคะซึ่งน้องใบนี้นะคะออกมาจากช็อปสยามพารากอนนั่นเองนะคะราคาออกช็อปเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าใบนี้ ได้มาในราคาเท่าไหร่เรามาดูตัวกระเป๋ากันดีกว่าท่าดานี่เลยนะคะกระเป๋าก็จะมากับถุงผ้าที่เป็นถุงผ้าของ Louis Vuitton แบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเขียนว่า Louis Vuitton นะคะก็จะเป็นถุงสีครีมถุงก็แอบเล็กนิดนึงเนาะมีความแบบว่าเหมือนจะปิดไม่มิดสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกัน ทาดานี่เลยจ้าเราก็จะเจอกับน้องอ่าจำชื่อน้องไม่ได้อีกน้องชื่อ Nice Nano นั่นเองนะคะจะเป็นจริงๆอ่ะเขาเป็น cosmetic case ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใส่เครื่องสำอางใส่พวกสกินแคร์เวลาที่เราแบบเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจุดประสงค์เนี่ยคือถ้าเกิดว่าดูในคลิปที่แบบรีวิวกันเนี่ยหลายๆคนเขาก็จะเอามา ดี ไอ วาย ใส่สายนะคะแล้วก็กลายเป็นกระเป๋าก็คือสามารถสะพายเป็นกระเป๋าได้นะคะซึ่งพี่จอยก็ลองสะพายไปแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะ work เลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันน่ารักอะแล้วก็จริงๆจะบอกว่า Louis Vuitton เนี่ยเขาก็ได้ออกกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าจริงๆอะแล้วก็เป็นรูปทรงคล้ายๆประมาณนี้ออกมาขายด้วยซึ่งราคาแพงกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยนะคะใบนี้นะคะบอกไปแล้วว่าเป็นไซส์นาโนเนาะตอนแรกเนี่ยจะบอกว่าพี่จอยอะดูคลิปใน YouTube แล้วก็มันจะมีก่อนหน้านี้มันจะเป็นไซส์มินิแล้วก็จะเป็นไซส์ไซส์ปกติที่มันจะใหญ่ขึ้นไปนะคะซึ่งตอนแรกอะก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากแล้วแล้วพอปี สองพันยี่สิบ ปุ๊บ Louis Vuitton ออกไซส์นี้ออกมาแล้วแบบเฮ้ยยิ่งเราเห็นอะเรารู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากแต่ว่าต้องบอกว่าพี่จอยอะมีโอกาสได้ดูแค่ในคลิปใน YouTube เท่านั้นนะคะเพราะว่าของจริงคือหาไม่ได้เลยพี่จอยเคยแวะไปที่ช็อปหลายครั้งมากๆก็ไปถามพนักงานแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีของนะคะคือแวะไปกี่ครั้งก็ไม่เคยมีของคือไม่เคยได้มีโอกาสเห็นของจริงเลยจนมาเจอของจริงที่งานของม็อบเพจเนี่ยแหละค่ะ แล้วคือครั้งแรกที่เห็นอะคือมันมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คือมันน่ารักมากจนแบบจนต้องจองไว้จนต้องแบบว่าต้องเอาใบนี้ไงก็ต้องเอาใบนี้เพราะว่าแบบของจริงคือน่ารักมากแล้วมันเล็กมากทุกคนเห็นปะ มีความแบบตะมุตะมินะคะไซส์ของเขาเนี่ยตรงนี้จะเป็นหกนิ้วนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะอยู่ที่สี่นิ้วเนาะถามว่าใส่อะไรได้บ้างมาดามพอสทักมาถามว่าแบบเอาไว้ใส่เม็ดแตกหรอ ซึ่งพี่จอยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันใส่ของได้เยอะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราสะพาย Chanel Classic ไปแล้วหลังจากนั้นพี่จอยก็ลองเอาของที่อยู่ใน Chanel อะใส่ลงไปในนี้ก็ปรากฏว่าทุกอย่างสามารถใส่ลงไปในนี้ได้หมดเลยจ้า นี่นะคะอันนี้พี่จอยลองใส่ให้ดูแบบคร่าวๆนะคะว่าสามารถใส่อะไรได้บ้างก็เห็นปะคือมันใส่ได้เยอะมาก มีกระเป๋าตังค์นะคะนี่เป็นกระเป๋าตังค์หลุยอ่ะมีลายมาด้วยนะ มีอันนี้กระดาษทิชชู่ มีมือถือของพี่จอยอันนี้จะเป็น iPhone สิบ เฉยๆนะคะ ไม่ใช่ Plus หรือว่า Pro Max นะคะ ก็จะเป็นไซส์ไซส์ปกติ ซึ่งก็จะใส่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ Pro Max หรือว่าไซส์ Plus เนี่ยจะใส่ไม่ได้ แล้วก็มี power bank อันนี้เป็นตลับ cushion นะคะ แล้วก็มีลิปสติก แล้วก็สายชาร์จ เห็นปะว่า คือมันใส่ได้จริงแก มันไม่ได้ใส่ได้น้อยเด้อ แล้วก็เนี่ยนะคะ เวลาปิดก็สามารถรูดซิปปิดได้เลยนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ เออ ใส่ได้นะจ๊ะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ข้างในของเขาก็จะมีเอ่อป้ายตรงนี้เขียนว่า Louis Vuitton Made in Italy นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดของเขานะคะ เห็นปะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็น feel เป็นรหัสนะจ๊ะ แค่นั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นหนังเทียมนะคะ คิดว่าจะเป็นน่าจะเป็น พี ยู อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มันสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าสังเกตดูเนี่ยจะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีความโป่งๆ เห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นป่องๆ ทั้งตรงฝาแล้วก็ตรงข้างใต้ เนี่ยมันจะป่องๆ นูนๆ ออกมา ตอนแรกอะพี่จอยคิดว่าแบบ เฮ้ยของเรามันเป็น defect หรือเปล่า เขาอาจจะผลิตมาไม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าพอเอ่อกลับไปดูหลายๆ คลิปของคนที่เคยมารีวิวนะ ก็คือเป็นเหมือนกันหมดเลย ซึ่งพี่จอยคิดว่าตรงเนี้ยเขาอาจจะทำไว้เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเดินทางแล้วเราใส่เครื่องสำอางใส่อะไรเงี้ย มันน่าจะช่วยในเรื่องของการกันกระแทกได้นะคะ นี่คือเดานะจ๊ะ ราคาของใบนี้นะคะ พี่จอยก็ได้มาจากมอเพชรนะคะ ได้มาในราคา สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะ คือจะบอกว่าแพงกว่าในช็อปนะคะ แต่ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อ ก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็น rare item นะคะ คือเขา เขาไม่สามารถที่จะไปเดินไปในช็อปแล้วก็ซื้อได้เลยอะค่ะ มัน มันหายากนะคะ พี่จอยก็เลยตัดสินใจซื้อมา แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย หลายๆร้านที่เคยเห็นใน Instagram นะคะ เขาจะมาขายกันในราคาประมาณ สามหมื่น บางร้านก็แบบเออ ก็คือพุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่จอยคิดว่า สองหมื่นหกพัน เนี่ย ก็เป็นราคาที่โอเคนะคะ เป็นราคาที่ยังรับได้อยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ ก็มีคำถามที่หลายๆคนถามมาหลังจากที่วันนั้นพี่จอยได้ไปช็อปมาทั้ง เอส เอฟ แล้วก็ทั้ง Moppet นะคะ ก็เกิดคำถามขึ้นว่าทั้งสองร้านเนี่ย ร้านไหนขายถูกกว่านะคะ คือจะบอกว่ามันยากที่จะฟันธงนึกออกปะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ร้านของเขาเนี่ย ของมันก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นมือสองเพราะฉะนั้นเนี่ยของมันจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะคะอย่างใบเนี้ยคือมันใหม่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่บวกกับเป็น rare item เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยจะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าอย่างเอ่อชิ้นนี้ที่พี่จอยได้มาเนี่ยมันเป็นราคาที่ที่ลดลงแล้วแต่ว่าเอาจริงๆนะอันเนี้ย ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า ถามว่าใหม่ไหมก็ยังถือว่าใหม่อยู่แล้วก็ริ้วรอยตรงตัว H เนี่ยก็ก็ยังถือว่าใหม่ก็จะมีมีรอยบ้างเป็นรอยขนแมวเล็กๆนะคะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะคือพี่จอยมีความรู้สึกว่าทั้งสองร้านเนี่ยแอบสูสีนิดนึงแต่ ถ้าเทียบกับแบบเป็นของที่แบบเป็นของชิ้นเดียวกันเลยอะไรเงี้ยพี่จอยรู้สึกว่าร้าน Moppet เนี่ยแอบขายถูกกว่านิดนึงอย่างเช่นวันนั้นพี่จอยไปเจอกุชชี่ไดโอนิซุสถ้าเกิดว่าใครที่ดูใน vlog ก็จะเห็นว่าไดโอนิซุสของร้าน Moppet เนี่ยเป็นไซส์ใหญ่แต่ว่าขายในราคาเท่ากับไซส์เล็กที่ร้าน เอส เอฟ นะคะแล้วก็จะมี louis vuitton อัลมาเอ้ยไม่ใช่อัลมา Louis Vuitton Speedy ที่เป็นไซส์ยี่สิบห้านะคะ ร้านของ Moppet เนี่ยขายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทส่วน เอฟ เอส เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าหลายๆใบที่เราเห็นมันถูกกว่าจริงแต่ก็ทางนี้ทางนั้นพี่จอยต้องบอกว่าไม่สามารถ confirm ได้เพราะว่าอย่างของบางอย่างก็รู้สึกว่า เอส เอฟ ก็มีถูกกว่าเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ของเนี่ยพี่จอยมีความรู้สึกว่าปีนี้นะของ เอส เอฟ เนี่ยมีสินค้าที่แบบหลากหลายมากกว่ามีสินค้าคือไม่ใช่ว่าหลากหลายคือมันหลากหลายทั้งสองร้านแต่ว่า เอส เอฟ เนี่ยมีสินค้าที่แบบถูกใจพี่จอยมากกว่าอย่างเช่นมี Bottega Veneta อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นมันเป็น item ที่มาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ทาง Moppet เนี่ยก็ยังไม่มีมานะคะแต่ก็คือนึกออกป่ะว่ามันก็ตัดสินไม่ได้อีกเพราะอย่างใบเนี้ยมันก็เป็น rare item แล้วก็เป็น item ที่ออกใหม่แต่ว่าก็มีที่ Moppet อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสรุปเลยนะพี่จอยก็อยากจะแนะนำว่า ให้เพื่อนๆเนี่ยควรจะไปทั้งสองร้านแต่ว่าก่อนที่จะไปช็อปเนี่ยให้เราตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเราอยากได้อะไรคือเขียนไปเลยว่าเป็น wish list ว่าเราอยากได้ใบไหนอยากได้ชิ้นไหนแล้วก็ให้ศึกษาข้อมูลให้ดีว่าราคาของเขาเนี่ยราคาในช็อปขายเท่าไหร่แล้วก็ตามร้านมือสองเขาขายกันเท่าไหร่เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่หลงกลเพราะบางทีเนี่ยพอบอกว่าเป็นงานเซลล์อะไรเงี้ยเราคิดว่าแบบเซลล์ยังไงมันก็ต้องถูกกว่าแต่ว่าพอมาเช็คราคาอีกทีนึงเอ้าปรากฏว่าอาจจะไม่ได้ถูกกว่าเยอะมากหรืออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำอย่างเช่นใบนี้ค่ะแต่ว่าอย่างใบนี้พี่จอยรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น rare item เพราะฉะนั้นก็แพงกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย